สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง จ่าสิบโท ที่ถูกกล่าวหาว่าแฮ็กข้อมูลของรัฐบาลไทยนะครับข้อมูลส่วนบุคคล55ล้านชื่อวันนี้ได้เข้ามอบตัวแล้วและได้ให้การปฏิเสธโดยยอมรับว่า เป็นการซื้อข้อมูลมานะครับในราคานะครับ8ล้านรายชื่อราคา 8,000 บาท นะครับ8ล้านรายชื่อ8ล้าน record ราคา 8,000 บาทราคาถูกมากเลยครับ นะ และหลังจากนั้นรัฐมนตรีชัยวุฒิรัฐมนตรี DES ก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อสักครู่นี้ว่า เขาไม่ใช่คนแฮ็กข้อมูลของรัฐบาลแต่คนอื่นเป็นคนแฮ็กและทำคนเดียวไม่เกี่ยวกับการเมือง รัฐมนตรีชัยวุฒิยืนยันว่ามาตรการของรัฐบาลในการป้องกัน ข้อมูลรั่วไหลของรัฐบาลนั้นเป็นไปตามมาตรฐานสากล และเป็นไปตามพระราชบัญญัติ ข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับ ข้อมูลของรัฐบาลโดนเจาะจำนวนมาก นะครับและมีนำไปขายในตลาดมืด นะจนเป็นข่าวโด่งดัง แสดงให้เห็นว่าคุณภาพชีวิตของคนไทย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก คนร้ายอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในการปลอมเอกสารในการ ทำธุรกรรมอะไรต่างๆหรือใช้เป็นข้อมูลให้กับ มิจฉาชีพ call center นำข้อมูลเหล่านี้มาเป็นสารตั้งต้นในการหลอกลวงประชาชน นะครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับ นะตามกฎหมายแล้ว นะครับรัฐบาลต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาจนถึงวันนี้แล้ว รัฐบาลต้องบอกความจริงกับประชาชนว่า ข้อมูลส่วนบุคคลที่มีการรั่วไหล55ล้านรายชื่อนั้นรั่วไหลมาจากหน่วยงานของรัฐหน่วยใด นะครับจนถึงวันนี้รัฐบาลไทยยังไม่ได้ยอมรับสารภาพหรือพูดความจริงกับประชาชนเลยครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์หลังจากนี้พี่น้องประชาชนคนใดได้รับความเสียหาย จากการรั่วไหลของข้อมูลนั้น ก็สามารถที่จะไปปรึกษาผู้รู้ทางกฎหมาย และใช้สิทธิทางศาลกันต่อไปถ้าท่านได้รับความเสียหายเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ